ระหว่างทางไปยังจุดสูงสุด ต้องเจอกับอะไรบ้าง ผมเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ ในช่วงบ่ายคล้อยของวันก่อนหน้าที่จะพิชิตดอยอินทนนท์ น้ำตกแม่ยะ เป็นน้ำตกสำหรับผู้ที่ต้องตั้งใจมา เพราะทางเข้าต้องไต่เขาในระยะทาง 7 กิโลเมตร และเส้นทางอยู่ฉีกออกมาจากเส้นทางหลักในการขึ้นสู่ดอยอินทนนท์ ขอบคุณนะครับ บ้านสวนอินทนนท์รีสอร์ท เป็นที่พักของผมในค่ำคืนก่อนเริ่มออกเดินทางสู่เป้าหมายที่แท้จริงของทริปนี้ ถนนหมายเลข 1009 ที่มีจุดเริ่มต้นจากตัวอำเภอจอมทอง หากผ่านระยะทาง 48 กิโลเมตรของถนนเส้นนี้ไปได้ ที่ปลายทางก็จะได้พบกับยอดดอยอินทนนท์ นี่เป็นครั้งที่2ของผมในการปั่นบนถนนสายนี้ และความตั้งใจสำหรับครั้งนี้ที่แตกต่างไปจากครั้งแรก คือการเก็บเกี่ยวเรื่องราว และความสวยงามระหว่างทาง ก่อนขึ้นไปยังจุดสูงสุด ปากทางแยกของการไต่ระดับ เป็นจุดแรกที่เราจะได้เจอกับน้ำตกแม่กลาง สถานที่สำหรับพักผ่อนนั่งทานอาหารริมน้ำ และเมื่อเดินเข้าไปเพียงเล็กน้อย เบื้องหน้าของเราก็จะปรากฏสายน้ำปลายทาง ที่มีจุดเริ่มต้นจากสักแห่งในผืนป่ากว้างใหญ่นี้ เมื่อผ่านจุดตรวจที่1ที่แต่ก่อนเคยเป็นจุดชำระค่าธรรมเนียมเข้าอุทยาน จะมีบริเวณข้างทางที่เราสามารถเดินเข้าไปสัมผัสสายน้ำที่ไหลผ่าน ข้อมูลอ้างอิงจาก Google Map เรียกชื่อจุดเหล่านี้ว่า น้ำตกผาคันนา น้ำตกวังควาย และน้ำตกวังม่วง จักรยานต้องเลือกอันไหนล่ะครับ
นี่ครับผมมากี่คนก่อนเนาะ
คนเดียว
จักรยานนี่เนาะจักรยานนี่จักรยานไม่มีพี่นั่นหนูคนนั้นยืนยันเลยพี่
จักรยานต้องเลือก จากบริเวณด่านตรวจ เส้นทางจะค่อยๆเริ่มไต่ระดับความชันขึ้น และจุดที่ความชันยกระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว คือช่วงก่อนถึงน้ำตกวชิรธาร ปลายทางของการไหลเข้ามาบนทางสายเล็กๆ คือน้ำตกสูงใหญ่ที่ตกลงมากระทบหิน และเผื่อแผ่ละอองฟุ้งกระจายให้แก่ผู้ที่เดินเข้าไปชม บนท้องฟ้าเริ่มอ่อนแสงลงเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีเวลาพอให้ผมแวะเข้ามายังน้ำตกสิริธารเป็นที่สุดท้าย จากจุดที่มองเห็นน้ำตกอยู่ท่ามกลางป่า จะมีทางดินเล็กๆ ให้เดินลงมาที่ตัวน้ำตก และเมื่ออยู่ในระยะใกล้ ก็สามารถสัมผัสได้ถึงพลังของน้ำตกแห่งนี้ที่ไม่น้อยหน้าไปกว่าน้ำตกไหนๆ การเดินทางขึ้นสู่จุดที่สูงที่สุดของประเทศในวันแรกนี้ สิ้นสุดลงที่บ้านแม่กลางหลวง
สวัสดีครับ
ภูเขาตั้งตระหง่านต้องแสงแดด คือภาพแรกยามเช้า ณ บ้านพักริมธารอินทนนท์ นาขั้นบันไดในเดือนธันวาคม เหลือไว้เพียงร่องรอยของต้นข้าวที่ถูกเก็บเกี่ยวไปแล้ว นี่คงเป็นหนึ่งเหตุผลง่ายๆ ว่าทำไมเราถึงกลับไปยังที่เดิมที่เคยไปซ้ำๆ เพราะแต่ละช่วงเวลาและฤดูกาล สถานที่นั้นๆก็เปล่งประกายในมุมที่ต่างกัน การไต่ระดับความสูงเริ่มขึ้นอีกครั้ง จุดสูงสุดของเนินที่ขึ้นมาจากบ้านแม่กลางหลวง อยู่ที่ทางเข้าผาดอกเสี้ยว ซึ่งชาวบ้านเพิ่งลงมติให้ปิดชั่วคราวจากสถานการณ์โควิดรอบใหม่ ผมจึงปล่อยรถให้ไหลต่อไปยังกม. 31 ณ บ้านขุนกลาง สวนหลวงสิริภูมิ เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีน้ำตกของดอยอินทนนท์ ท่ามกลางดงต้นเฟิร์นลึกเข้าไปด้านใน มีน้ำตกสิริภูมิไหลลงมาเป็นสาย หากมองจากด้านล่างนี้ แมกไม้จะบดบังภาพสายน้ำเบื้องบนเอาไว้ ต่อเมื่อเราเดินตามทางขึ้นไปยังน้ำตกชั้นบน ภาพสายน้ำตกจากหน้าผาสูงชันที่ทอด้วยแสงแดด จึงจะปรากฏตรงหน้า ผมปักสมอและปลดสัมภาระลงที่ม่อนอิงฟ้า ซึ่งเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ข้างๆน้ำตกสิริภูมิ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังจุดชมซากุระเมืองไทยจุดหนึ่ง คือดอยผาตั้งแห่งอินทนนท์ ถนนคดเคี้ยวไปมาและค่อยๆไต่ความสูงขึ้น สีชมพูของดอกพญาเสือโคร่ง เริ่มแซมให้เห็นตามรายทาง และณจุดสุดท้ายปลายทาง ก็เต็มไปด้วยดอกสีชมพู ที่บานสะพรั่ง ประสบการณ์กินหมูกระทะกลางดอยครั้งแรกของผมเกิดขึ้นแล้วในคืนนี้ นอกจากบรรยากาศที่ได้ดื่มด่ำแล้ว นี่ก็เป็นแหล่งพลังงานชั้นดี ที่ผมต้องใช้ในตอนเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ ความหนาวตอนเช้ามืดบนดอยอินทนนท์ อยู่ในระดับที่สามารถใส่เสื้อโค้ท ผ้าพันคอ และถุงมือปั่นจักรยานได้สบาย เมื่อผ่านจุดตรวจที่ 2 เท่ากับเป็นการนับถอยหลัง 10 กิโลเมตรสุดท้ายสู่ยอดดอย ผมขึ้นมารอชมแสงแรกของวัน ณ จุดชมวิวกม. 41ถัดจากกม. 41 จะเป็นอีกหนึ่งจุดยอดนิยม ที่หลายคนต่างมารอคิว นั่นคือเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน การเดินบนเส้นทางนี้ต้องมีชาวบ้านเป็นไกด์นำทาง ช่วงแรกของเส้นทางเป็นป่าดิบชื้น ที่เริ่มมีสีเหลืองแซมในช่วงหน้าแล้ง และเมื่อผ่านป่ามาได้ ก็จะเจอกับสายหมอก ที่ลอยคลุ้งเหนือหุบเขาและอำเภอแม่แจ่มที่อยู่เบื้องล่าง ไอหมอกค่อยๆสลายไป เมื่อผมเริ่มเดินเลาะไปตามแนวผา อีกสิ่งหนึ่งที่พบได้บนเส้นทางนี้ คือดอกกุหลาบพันปีที่กำลังเบ่งบานเป็นประจำในช่วงต้นปี ผมซึมซับบรรยากาศในช่วงสุดท้ายของเส้นทางกิ่วแม่ปาน ก่อนจะกลับออกไปบนเส้นทางสู่จุดสูงสุด เมื่อไต่ระดับมาถึงเนิน TOT เป็นสัญญาณบอกว่าโค้งสุดท้ายของการเดินทางได้มาถึงแล้ว ณ กิโลเมตรที่ 48 คือยอดดอยอินทนนท์ ความสูง 2,565 เมตรจากระดับน้ำทะเล จุดที่สูงที่สุดของประเทศไทย น้ำจากก๊อกที่เย็นเจี๊ยบ เป็นความทรงจำบนยอดดอยนี้ที่ผมยังจำได้ดี ธรรมชาติระหว่างทางที่ผมได้ผ่านมาจนถึงจุดนี้ ทั้งสายน้ำ สายหมอก หมู่มวลแมกไม้ ล้วนเกี่ยวโยงเชื่อมสัมพันธ์กันเป็นดอยอินทนนท์ ที่ส่งพลังออกไปยังชีวิตอีกมากมายที่อยู่ห่างไกลออกไป การขึ้นสุดลงสุดครั้งหนึ่งของชีวิต เราสามารถเรียนรู้ได้จากดอยแห่งนี้ ด้วยเวลาที่น้อยกว่าครึ่งของการไต่ขึ้น ผมกลับมาถึงยังจุดเริ่มต้นเบื้องล่าง ที่แท้ที่จริงแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของจุดสูงสุด เพราะหากไม่มีก้าวแรกที่จุดเริ่มต้นแล้ว ก็คงจะไม่มีปลายทางณจุดสูงสุด การกลับมาเชียงใหม่ครั้งนี้ พาผมเปิดบันทึกความทรงจำย้อนไปในหน้าอดีต พร้อมๆกับที่เขียนเรื่องราวการมาเยือนดอยอินทนนท์ลงไปในบันทึกหน้าใหม่ ที่สุดท้ายก็จะกลายเป็นบันทึกความทรงจำที่ตัวผมในวันข้างหน้าจะได้กลับมาเปิดดูอีกครั้ง